มีอะไรมั่งลูก
And rice
ไหน present สิจ๊ะ
ฮะไหนยาย kitchen มีอะไรมั่งลูกยาย kitchen มีอะไรมั่งคะ tofu green bean แครอท chicken and rice ใช่ไหมคะ
อ่ะลุยสิลูก
ลุย กินเลยลูกยำยำอันนั้นหัวหอมลูกอันนั้นหัวหอมกินได้ หอมหวานแล้วลูก หอมหวานแล้ว เอออย่าไปเกาอย่าไปจับตัวนะลูกหนูมีกับข้าว เดี๋ยวมันเลอะไม่จับตัวนะคะ กินได้ เออ มันหอมลูกนี่ไงแบบนี้ก็กินดูนะ
ไปเอามากินกับลูก
อร่อยลูกกินได้กินได้ อร่อยยายมานั่งยายมานั่ง daddy มานั่งหอมลูกมามีหั่นครึ่งให้มา
เดี๋ยวที่เขาก็นั่งอยู่ตรง
อันนี้ daddy นั่งอยู่นี่อ่ะหอมลูกหอม
ก็นั่งอยู่ตรง
เคี้ยวเออเคี้ยวหอม โอ้โอไก่ลูกไก่ไก่นิ่มๆลูก tofu ก็อร่อยกินเลยลูก
อร่อยอร่อย
กินกิน
กินโทฟูสิลูก
กิน เก่งมากเก่งมากกินเลยลูกกินเลย
ยี่
ทุกคนนั่งกินข้าว ทุกคนนั่งกินข้าวเชียร์ Alisha ทุกคนนั่งกินข้าวนะ
เด็กไม่กินข้าวก็เลยพาขึ้นรถ ออกไปนั่งกินข้าวบนรถนะ
มันลื้ออะไรเนี่ย
ป้าไปไป
หนังกระติกอยู่กับมันนะหนังกระติก
หนังกระติกอะไร
ไปไปไป
มาข้ามมาข้ามมา
มาหม่ำข้าวด้วยนะลูกนะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปกินของหวาน รู้ไหมจ๊ะ
ไม่ไปทางนั้นลูก ปิดประตูให้หน่อย
พยายามให้มันอยู่ที่
เออไปเดี๋ยวเราจะไปกินเที่ยว
จะติดนิสัย
โอเค let's go
ดีใจไหม ดีใจ
Let's go.
ออกมา พา Alisha มากินข้าว แล้วก็กินไอติมด้วยเคี้ยวเคี้ยวด้วยลูก
ระวังมดลูกระวังมด
เคี้ยวเคี้ยวด้วยนะ
มันมีมดที่พื้นนะคะมดแดงแม่ย้ายโต๊ะเหอะ
ดูอยู่ดูอยู่
แล้วมันไอติมมารสอะไรอ่ะ
ชาไม่หยิบของที่พื้นลูกเดี๋ยวดีบอกว่าหนูไม่หยิบของที่พื้นไงคะ รู้ไหมคะ
วานิลา
นี่ดา
อ๋อนี่เขาได้บลู
มีมาริดา
มี อันนี้เอาอะไรซันเดย์ซันดี้ อ๋อ
มีได้
พาลูกกินข้าวก่อนไหม
ไม่เป็นไรสั่งเลย
ถ้ามีได้
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่กิน ข้าว
I looking for the menu.
โอเค เดี๋ยววิ่งไล่ป้อนไอชา ได้สองคำแล้วนางวิ่งหนึ่งรอบเนี่ยรอบร้านเนี่ยเหนื่อยแล้วมั้งเนี่ย อ้วนอย่าสั่งเยอะจะลองชิม
ไม่ฉันจะถามเขา
มันวิ่งรอบบ้านหนึ่งรอบหิวน้ำแหกๆชามาเติมข้าวก่อนลูกมา
ยายไปกินในรถลมมันละลายลมมันแรง
จ้าไหม
โอ้มันแรงมันละลาย
อ่ะ กินข้าวได้กี่คำเมื่อกี้
สี่คำ
โอเค
ได้เยอะอยู่
ติดคอ
เดี๋ยวมันจะติดคอใช่
สอนลูก บอกเขาเข้าใจ
ที่หม่ามีไม่ให้หนูหยิบเพราะว่าหม่ามีกลัวว่าของมันจะติดคอแล้วทำให้หนูท้องเสียนะลูก
อะไรวะเนี่ย
อะไรคะ
พรมวิเศษ ได้ไปไหว้พระ สองจานที่แล้วก็ไม่ได้เอาไป ไม่ได้เอามากินนะเอาไปให้เพื่อนบ้าน
เอาตัวลงมาก่อนเอาตัวหนูลงมาก่อน
เวียดนามสองหลัง หลังละจาน
เดี๋ยวสิลูกไม่ร้อนเย็นจำเลย
ร้อนหรือเปล่า
ไม่เอาเหรอลูกเอานี่เอาใหม่เอาใหม่ให้เอานิ่มๆขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยว เคี้ยวได้ไหมถ้าเคี้ยวไม่ได้มาให้หม่ามีเคี้ยวได้เปล่า มาไม่อร่อยไม่กินเหรอกินเปล่า
ไอติมอะไรอ่ะ
อูเบ มันม่วง กับนม อืม อืม เอาอีกไหมคะ หนูจะจับลูกเดี๋ยวมันเลอะมือค่ะ ฮะ มันม่วง
<laughs> ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
เอาอีกไหม
ยิ้มหวานเลยเนี่ย
อืม มันแข็งนะค่ะ
มันเป็นน้ำแข็งลูก
ไม่ได้ไม่ได้
อืม ของไอเดียอร่อยกว่าของนี้เป็นนม เดี๋ยวให้แม่เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ยิ้มยิ้มหวานหวาน ยังไงจ๊ะ
นั่งพิงไว้ลูก
ยิ้มหวานคนสวย เมอเมอแล้วเมอเมอแล้ว เมอเมอแล้ว
ว้าว
เมอเมอแล้วไปพอแล้ว ยายๆด้วย ไหนเยอะแยะ อืม ไม่ดึงออกลูกไม่ดึงออก
เต้นสิ แต่ที่อยู่นู่น เอาเลยเต้นเร็ว
ร้องเพลงด้วยยายๆเลย
ข้างล่างเลยยายๆเร็ว
พูดสิอ่ะเอาไมค์เข้าปาก
โยกหัวด้วยโยกหัว โยกหัวด้วยโยกหัว โยกหัว โยกหัวด้วยโยกหัว
โยกหัวไม่ใช่หัว
วาวาด้วย
เอออ่ะดีดีเออ
แหม
ยายยาย
ทำดิ
ยาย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 
โยกหัวโยกหัว เออ เออ
<laughs>
เออโยกหัวด้วย
เออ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 
โยกหัวไม่ใช่แหงนคอ
ร้องเพลงด้วยลาลาด้วยลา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  ยายาย ยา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 
อ่ะจิ้มด้วยจิ้มด้วยจิ้มด้วย จิ้มด้วยเร็วจิ้ม
ทำยังไงทำอย่างนี้แล้ว
เออติ้ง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 กดเลยลูกกดติ้ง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 กดงี้ เออ เออ กดอันนี้สิลูกกดอันนี้
ยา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 
ติ้ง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  ติ้งติ้งมาเอาเล่นอันนั้นน่ะเล่นอันนั้นของเราหน่อย
อ่ะ
เอาเร็วเล่นเต้น
ยาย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 หมามิ
เอาไม่ให้ยุ่งเหรอไม่ให้ยุ่ง
อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งของฉัน ร้องเพลงด้วยลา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 
มามิกดหน่อยให้มามิกดหน่อย
ยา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  อย่ายุ่งอย่ายุ่ง ร้องเพลงด้วยลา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 
ไม่ให้กดเหรอ
อย่ายุ่งอย่ายุ่งเขา อ่ะร้องเพลงให้ฟังก่อน ลาลาเอาไมค์อย่างนี้สิลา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  ลาลาลา ยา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 ลาร้องเพลงด้วยลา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  โอ้ลาลา ลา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 เออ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 
มีการวางไม้ มีการวางไม้แล้วก็ไปดีด
อ้าว
อ้าว
<laughs> จบ
ปุ่มนั้นหนูต้องปุ่มนี้ไม่เปิดปุ่มเปิดปิดลูก
จบ เออเออเออ เออเออ
ไป you ready ยัง
ร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย อันเนี้ย
ยายไปอาบน้ำแล้ว
อย่าไปอาบน้ำ
ยายไปอาบน้ำแล้วหนูจะไปยัง
เรียกยายสิ
ตายายเลย
วันนี้จะทำข้าวมันไก่ ใช้แต่สะโพกไก่10สะโพก ตอนนี้ก็ หุงข้าวเสร็จแล้ว นี่ก็เหลือต้มไก่ ไฟไก่เปิดไฟอ่อนๆค่อยๆ ตุ๋นไปเรื่อยๆเมื่อกี้ก็ผัดน้ำมันไก่กับข้าว ใส่ขิงใส่ กระเทียม รอตอนนี้รอ เดี๋ยวจะออกไปซื้อเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวหมดไปตลาดหลังบ้านรอ Alisha กินข้าวอยู่ ทำไปกินไป ไม่ได้ถ่ายเลยวันนี้ เหลืออยู่แค่นี้กินไปด้วย คนละชาม Alisha ก็กินอันนี้น้ำซุปให้ Alisha อันนี้น้ำจิ้ม ข้าวของยาย3ถ้วย ข้าวมันไก่ ให้ Alisha ยิ้มหวานยิ้มหวานยัง ยิ้มหวานยังส่งจูบด้วย นี่ มายัง มา ทำไมแลบลิ้นอย่างนี้แปลว่าอะไรลูก แลบลิ้นอย่างนี้แปลว่าอะไรคะ อันไหน วันนี้หม่ามี้เอารถ ไปซ่อม อันนี้เขาก็เลย <coughs> ให้รถเอามาใช้ระหว่างซ่อม แต่เขามี budget ให้แค่วันละ50เหรียญ ถ้าเกิดว่าเกินกว่านี้ก็ต้องจ่ายเงินเอง ออกเงินเอง แล้วก็น้ำมันเขาใส่ไว้ให้แค่ครึ่งถัง บอกเวลาเอามาคืนก็เอาน้ำมันเก็บไว้แค่ ให้เหลือแค่ครึ่งถัง ดีนะ ดูแบบว่านั่งกว้างขวางดิ แต่ก็นั่งสบายดี เจอที่นั่ง แต่สู้โอเดซี่ไม่ได้ แต่นี้ก็โอเค เดี๋ยวจะลองไปขับ เดี๋ยวจะออกไป Marshalls พาลูกไปเดินเล่น ไม่เอาไปกดนะคะ ยายมาแล้วลูก ยายมาหนูจะเหยียบหมอนสิลูก ที่หนูอยู่ไหนจ๊ะ ไม่ลื้อหรอกลูก ไปหน่อยได้ไหมจ๊ะ ถึงแล้วลูก Marshalls ฝนกำลังจะตกเลยลูก ฝนกำลังจะตกเลยจ้ะ ไปเร็วรีบเข้าเลยเดี๋ยวไม่สบาย จุบจุบยัง มา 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 ฮาโลวีนแล้วมาดูพ็อปให้ Alisha ใส่เล่นฮาโลวีน ไหนบูตรงนี้มีไหม shelf ตรงนี้มีอะไร มีไนกี้ไหม ไนกี้เหมือนยังเดิม คู่นี้ก็ดีนะว่าตัวนี้ เนี่ยสวยปะ
ไหน นี่ชอบไหม
ไหน
ไม่ชอบเหรอลูกเอามาใส่พูม่าเรียกพูม่ามาลอง
คิตตี้แท้ป่ะ
เบอร์6อ่ะ มามีใส่ให้ดู คิตตี้มา
อยากได้เสื้อกันหนาว มันเป็น jumper มีซิปหน้านะ ใส่คลุมเวลาออกนอกบ้าน โหมิ
เล็กไปดิ ไซส์อะไรอ่ะ ดูไซส์ดิ
อันนี้สวยกว่า
ไม่เอาแบบดูเยอะๆอ่ะ
แหละ เผื่อไปลอนดอนได้เอาไว้ใส่
มันเป็นเสื้อกันฝน
อุ้ยน่ารักอะลูก
ใช่
โอ้ยดูสิ
มันเป็นเสื้อกันฝนลูก
ไอ้ที่ขอถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงมันไม่เอานี้ออกให้ก่อน มันเป็นเสื้อกันฝนลูก
หันหน้ามาหันหลบไปดิ
เดี๋ยวดูซิปสิดูซิปดีๆดูซิปดีๆก่อน
ชา
ค่ะเดี๋ยวให้ daddy ถ่ายรูปมา เดี๋ยวให้มันมีถ่ายรูปแป๊บนึง เดี๋ยวมันจะคันใช่โอเคไหม
ไม่เป็นไร
เอาไหม ดูแบบลูกแล้วนะ
ไปเอาไปจับสิเป็ดกราบกราบใช่ไหม ไหนเป็ดกราบกราบอยู่ไหน เป็ดกราบกราบเป็ดกราบกราบ ไป ไปหายายๆไป ยายๆอยู่ไหนไปหายายๆไปให้ยายๆจูง ไป หมีระวังระวัง
อุ้มหน่อยเดี๋ยวนี้
เปิดยังไง
เปิดยังไงนี่ไง อ่ะไม่เอาน้ำให้กิน อ่ะ
วิ่งมาเท่าไหร่วะ 59,000เองเหรอ
โอเคเย็นยัง
กินอย่างเงี้ยเหรอลูก
โอ้ย
เห็นปะ
มันสนุกมันนะเอาหลอดใส่ให้จิ้มให้มัน
ขวดเราไม่ได้มาเหรอฮะ
เอามา
แรกว่าจะไปซื้อนมให้ลูกแต่ว่าผู้ใหญ่หิวข้าว เลยกลับมาทำ มาม่าเกาหลี ใส่ไข่5 ลูก เต้าหู้ปลา เสร็จแล้วมาม่า มีหมู มีไข่5 ฟองเต้าหู้ปลา1ห่อกิมจิ ไหนหมดยังลูกไปเบิกเปิ้ลกับยายสิ โอ้ยอยู่ในมือกำอยู่เนาะ
หมดหรือยัง
คนหนึ่งก็กินคนหนึ่งก็กินก๋วยเตี๋ยวกันไอชาเห็นก็กินก็อยากกินบ้างใช่ไหมจ๊ะอยากกินบ้างใช่ไหมไหนหมดปากยังอ้าปากสิอ้า
วางอยู่
เดี๋ยวนะแอปเปิ้ลมันแข็ง
ค่อยๆเคี้ยวนะลูกนะเคี้ยวให้ละเอียดแล้วค่อยกลืนนะลูกนะ ให้ลิกินมั่งได้ไหม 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 ให้กินมั่งได้ไหม ขี้หมาขี้หมา
วางหัสัน
บางอาจารย์ขาย
ขายถูก
ถั่ว
นี่ก็ไม่ใสนะอันนี้ไม่ใสนะ
อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้
ไม่ใส่อันนี้โอเค
เออแม่เขย่ายัง
อันนั้น เขย่า
อันนี้ไม่ใสนะ
อาชาเร็วมาเติมพลังก่อนเร็ว
อาชากีวี
กีวีก่อนเร็ว
อันนี้โอเคคล้ายๆกับเนี่ย
บางฮาซันเหรอลูกให้ยายเหรอขายถั่ว
บางอาจารย์เนี่ย กดเก่ง ปิ้ง
ไอชากดด้วยสิกดเลยสิกดเลยสิ
กดสิคะ กดสิ
กดสิติ๊ง
ปิ้ง เป็นของหนู เป็นของหนูค่ะ อันนี้ไม่มีมันไม่มีอันนี้ขายปลาแห้ง
ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปล้างจุ๋มจิ๋มก่อนนอนด้วยค่ะ ไป เออเอาบางอาซันไปด้วยค่ะ เอาไปเลย
เอาเร็วเร็ว
ถือดีๆ ถือดีๆลูกถือดีๆ ถือดีๆเอาไปเลย
ปาเร็ว
เอาไปเลย ไปล้างจุ๋มจิ๋มกับมันนี้ล้างปากก่อนนะ ไปก่อนจะนอนนะ
ไปเข้าห้องน้ำเลย ไม่ขึ้นเตียงเหรอลูกไปเข้าห้องน้ำ
ล้างห้องน้ำก่อนลูก
ไปเข้าห้องน้ำก่อนเร็ว ห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำอยู่ไหนกี้หมา
ไปไป
ฮะ ห้องน้ำอยู่ไหนจ๊ะ
อ๋อจุ๊บอยู่ข้างล่างนี่หว่า
เดี๋ยวมาให้
อยู่ตรงโซฟากับหมอนข้าง จุ๊บที่ฉันวางกองไว้ด้วยกันอะ ไป
เปิดรีโมทเดี๋ยว ไม่ได้เสียบปลั๊กลูกเปิดไม่ติด
ค่ะไป
อันนี้ไปกินข้าวนะ
ไปให้นี่ไปกินข้าวลูกพี่หิวข้าว
bye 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 bye
เราไปล้างจุ๋มจิ๋มก่อนแล้วเดี๋ยวบอกเอาขึ้นมาให้ด้วยนะ
ทุกคนกินเสร็จแล้ว Alisha ขึ้นไปล้างหน้าแปรงฟัน อร่อย หาข่าวดู มีข่าวอะไรดูไหม ตอนนี้ข่าวทนายตั้มดังมาก เดี๋ยวลองดู
Very different. The interior is different.
หมดเกลี้ยง
There's a purpose behind this boat.
กินช็อกโกแลต ต่อ
Like, there is just so much to show you. So let's do it.
Well, how about this massive A-frame crane system here?
It's a 4-ton A-frame crane. If you guys haven't seen a tour of Aurelia that we have on our channel, I'll put the link in the description underneath out in the pop-up right here for you to check it out.
เดี๋ยวขึ้นมา นอน นี่ 3 ทุ่ม กว่า
But this is a whole different level.
นั่ง รอให้อาหารมันย่อยก่อนสักครึ่ง ชั่วโมง
They just stepped it up.
เดี๋ยวมัน กรดไหลย้อน
Let Rico do the technical part.
Okay.